พิธา
ใช่ครับ
แล้วคุณพิธาเองก็พูดถึงด้วยว่าสรุปนี่ไทยควรจัดงานนี้ไหมหรือควรพูดประเด็นเมียนมาแค่ไหน
อืม ใช่ คือก็ถูกถามแหละครับว่าฝั่งของเมียนมาเองเขาออกจดหมายใช่ไหมฮะ มาประท้วงกับงานในครั้งนี้อย่างเงี้ย คุณพิธาบอกว่าจริงๆรัฐสภาเป็นสถานที่สำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ในฐานะตัวแทนประชาชนที่มีส่วนได้ส่วนเสียรวมถึงการตรวจสอบถ่วงดุลการบริหารงานของรัฐบาลก็ย่อมต้องมีการดำเนินนโยบายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะด้านการต่างประเทศแล้วก็ความมั่นคงด้วย และในเมื่อผลกระทบจากสถานการณ์ในเมียนมา มันแน่นอนนะครับ คุณพิธามองว่ามันส่งผลโดยตรงต่อคนไทยในหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ต้องจ้างแรงงานชาวเมียนมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไฟป่าของฝั่งนู้น แล้วมันเป็นประเด็นลามมาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในไทย หรือแม้แต่ call center ที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ เพราะฉะนั้นมองว่ารัฐสภาไทยเองย่อมมีความชอบธรรมอย่างเต็มที่ในการพูดคุยกับสิ่งที่เกิดขึ้นของเมียนมาตามหน้าที่ของสสที่ต้องพูดคุยแทนประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบ ไม่ใช่การแทรกแซง แต่เราไม่ได้สามารถตีตัวออกจากปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ คุณพิธาได้ตอบคำถามถึงกรณีที่รัฐบาลไทยร่วมมือกับรัฐบาลของเมียนมาในการสร้างระเบียงมนุษยธรรม เพื่อให้ความช่วยเหลือกับคนที่เขาได้รับภัยสงครามที่เกิดขึ้นด้วย คุณพิธาชี้ให้เห็นว่าแม้จะเป็นการก้าวแรกที่จะต้องดำเนินก็ต้องทำต่อไป แต่ก็มีการวิจารณ์มากกว่าการใช้สภากาชาดทั้งสองฝั่งอาจจะไม่ส่งผลดี เพราะสภากาชาดเป็นการให้ความช่วยเหลือแบบรวมศูนย์ ขาดการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมแล้วก็องค์กรอื่นๆ ซึ่งในกรณีของเมียนมาสภากาชาดอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลทหารโดยตรง เป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะว่าความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมนั้นไม่สามารถเลือกฝั่งได้น่าสนใจอีกช่วงหนึ่งอะครับ เพราะว่าพิธีกรที่ดำเนินการในช่วงนี้ก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นใช่ไหมครับ ถามคุณพิธาว่าถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลหรือว่าได้เป็นนายกเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์ของเมียนมาตอนนี้มันจะต่างไปจากนี้อย่างไรบ้าง คุณพิธาบอกว่าต้องแบ่งเป็นสามระยะ ระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ ระยะกลางนี่แหละมันจะเป็นบทบาทที่มีความเห็นต่อสถานการณ์เมียนมา ต้องอาศัยมากกว่าบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศหรือกระทรวงกลาโหม แต่ต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วนของรัฐบาลเข้าไปด้วย อีกในหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่นายกต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ เพราะมันเป็นปัญหาระดับชาติ หลายเรื่องที่มันเชื่อมโยงนะครับ อย่างบทบาทของไทยเองไม่อาจจะกระทำได้โดยลำพัง ก็ต้องอาศัยความร่วมมือทั้งอาเซียน ประเทศที่มีพรมแดนร่วมกันกับเมียนมา ซึ่งอาจจะลามไปถึงจีนแล้วก็อินเดียด้วย ไทยไม่อาจจะขาดอาเซียนในการมีบทบาท อาเซียนก็ไม่อาจจะขาดไทยในการเดินหน้าตามฉันทามติ ห้า ข้อในกรณีของเมียนมาได้เช่นเดียวกันนะครับอืม
นี่ฮะคือฝั่งของคุณพิธาเองที่มาร่วมงานสัมมนาก็ บอกอย่างนี้เลยว่าไทยเองมีความชอบธรรมอย่างเต็มที่
อืม
ชอบธรรมอย่างเต็มที่เลยนะสำหรับคุณพิธานะในการที่จะพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาทีนี้มาดูทางด้านเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในด้านความมั่นคงกันบ้างที่มองว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ย ยิ่งจัดแล้วเหมือนจะเป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่านะฮะความเห็นของท่านนี้ครับคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติโพสต์ผ่าน Facebook เมื่อวานนี้บอกเลยนะฮะว่าชักศึกเข้าบ้าน แล้วก็มีการไล่เรียงมาบอกกรรมาธิการสภากำลังทำอะไรจัดเสวนาปัญหาเมียนมามีคำถามว่าเรากำลังเปิดให้กลุ่มต่อต้านมีเวทีในการด่ารัฐบาลเพื่อนบ้านแล้วเป็นเวทีรัฐสภาของไทยตัวแทนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมามาอภิปรายจะให้รัฐบาลของเพื่อนบ้านคิดอย่างไร ไม่พ้นไทยแทรกแซงเพื่อนบ้านแถมสนับสนุนกลุ่มตรงข้ามรัฐบาลเมียนมาหากต้องการให้เป็นเรื่องทางวิชาการคุณอธิวัฒน์ก็ตั้งคำถามทำไมไม่ให้สถาบันพระปกเกล้าหรือสถาบันการศึกษาจัดจะดีกว่าไหมสุดท้ายกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาได้ทำหนังสือประท้วงแล้วระบุว่ากระทบความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมา รัฐสภาไทยต้องไม่เป็นเครื่องมือแทรกแซงเพื่อนบ้านสนองนโยบายของตะวันตกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นเรื่องละเอียดอ่อนให้ฝ่ายบริหารและกระทรวงการต่างประเทศจัดการไม่ใช่หน้าที่ของรัฐสภาอยู่กันดีๆไม่ชอบชักศึกเข้าบ้านอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองอีกฝั่งหนึ่ง
อืม ครับ
ของคนที่เขาเคยอยู่ฝ่ายความมั่นคงเขาก็มองว่าคือยิ่งทำแบบนี้เนี่ยมันยิ่งแบบไม่ดีอะไปกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาเหมือนเป็นการชักศึกเข้าบ้านแต่อย่างอีกฝั่งหนึ่งเมื่อสักครู่ที่คุณสัตคุณบอกกับคุณพิธา
ครับ อืม อืม พิธาเออเขาก็มองว่าเป็นความชอบธรรมอะที่เราสามารถดำเนินการได้อะ
อืม